สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive ฟุตบอลคอมสลับบิดบอกครับ วันนี้เราจะมารีวิวอุปกรณ์เสริมของ Samsung Galaxy SmartTag ทู ที่ผมได้มาจากที่ออสเตรเลียนะครับ นั่นก็คือ นี่ตัวนี้ครับ มันก็คือ Silicon Case นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้า Silicon Case ตัวนี้มันจะมีความสามารถอย่างไร และก็มันมีให้เลือกหลากหลายสี โดยเราจะรีวิวทั้งหมด สอง สีที่ไม่ขายเมืองไทย เพราะขายเมืองไทยจะมีแค่สีที่เป็นสีดำและสีมิ้นท์หรือสีสะระแหน่นั่นเองครับ พร้อมแล้วไปรับชมได้เลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาแกะกล่องกับอุปกรณ์เสริมสำหรับ Samsung Galaxy SmartTag ทู นะครับ ซึ่งขอบอกว่าชิ้นนี้เราก็ได้มาจากออสเตรเลียนะครับ มันคือ Silicon Case นะครับ ที่จริงมันจะมีตัวของ Rugged Case มาด้วย แต่ว่าพอดู Rugged Case ตัวจริงแล้วผมชอบซิลิโคนมากกว่าก็เลยจัดตัวนี้นะครับ ซึ่งสีที่ได้ซื้อมานะครับ เป็นสีที่ไม่มีจำหน่ายในประเทศไทยแน่ๆ เพราะว่าในประเทศไทยนั้นจะมีขายแค่สองสีนั่นคือสีดำแล้วก็สีมิ้นท์นะฮะ ดังนั้นเนี่ยสีเนี้ยมันเลยเป็นสีที่พิเศษนะครับ ก็คือสีชมพูแล้วก็สีฟ้า โดยเราจะแกะกล่องทั้งคู่นะครับ วิธีการแกะนั้นนะเนื่องจากเป็น eco เอ่อ วัสดุแบบ eco นะครับ ก็ต้องมีการตัดแบบนี้นะครับ แบบนี้เลย พอตัดปุ๊บเนี่ยมันก็จะออกมานะครับ หรือบางคนจะใช้วิธีการตัดจากข้างล่างก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ผมตัดหมดเลย ให้ดูนะครับว่าเป็นอย่างนี้ ตัดเฉพาะสีฟ้านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวสีชมพูเราจะเอามาให้คุณออกมาดูแบบชัดเจนมาก นี่ข้างในนะครับก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับตัว Smart Tag นะครับ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นวัสดุแบบนุ่มๆหยุ่นๆนะครับ แล้วก็ข้างหลังนี้ก็สามารถที่จะใส่ได้ วิธีใส่นะครับก็คือเราก็ต้อง แกะไอตัวห่วงนี้ออกกันนิดนึงนะครับ เพื่อจะให้มันสามารถ สอดใส่เข้าไปได้นะครับ มันจะมีขั้นตอนที่ซับซ้อนหน่อยนี่ เนี่ยแกะปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาเนี่ยห่วงนะครับ แยกออกแบบนี้เราก็สามารถยัดเข้าไปได้ อ่ะเดี๋ยวเรามาลอง install กันดูเลยว่าติดตั้งอย่างไรนะครับ สำหรับการติดตั้งนะครับ อันนี้คือตัว Samsung Galaxy SmartTag อีกอันหนึ่งนะครับ ที่ผมซื้อมาเป็นสีขาวนะครับ ถ้าใครดูในรีวิวเนี่ยก็จะเห็นว่าผมมีสองสีนะครับ วิธีการใส่นะครับก็คือ เนี่ยแยกออกมาอย่างนี้นะครับ เสร็จปุ๊บเอาตัว Smart Tag ของเรานะครับ ใส่เข้าไป จะบอกว่าข้อดีของมันนะครับ ก็คือว่าถ้ามีซิลิโคนหุ้มเนี่ย มันคือจะไม่เป็นรอยแน่นอน แล้วก็เอาห่วงตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นเหมือนกับ gadget case นะครับ แบบนี้แปะนี้นะครับ แกะออก นี่ มันจะดูแบบขั้นตอนจะดูทุลักทุเลนิดนึงนะครับ แต่ว่าพอใส่เนี่ยใส่ขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองเสร็จปุ๊บล็อกปุ๊บเนี่ย ก็คือจะอยู่ห้อยในลักษณะแบบนี้ เป็นแบบนี้นั่นเองครับไอตัวนี้คือผมยังไม่ได้ดึงนะ มันเลยทำให้ยังไม่ใช้งานไม่ได้นะครับ โอเค ก็ตัวนี้พอใส่ปุ๊บ ข้อดีของมันก็คือจะทำให้ตัว Smart Tag นั้นนะไม่เป็นรอยนะครับ เพราะว่าไอตัวที่ผมใส่อยู่ตอนนี้สีดำเนี่ยมันเป็นรอยไปเรียบร้อยแล้ว เนื่องจากว่ามีการกดนะครับของมันค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยในการใส่นะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วห่วงของมันเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้ใส่ได้สะดวกมากขึ้น อันนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์เสริมหนึ่งสำหรับคนที่อยากให้น้องเขาห้อยแล้วก็ไม่เป็นรอยนะครับ แต่ก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าตัวซิลิโคนตัวนี้ค่อนข้างที่จะไม่ได้หนามากมายนัก ดังนั้นเนี่ยก็ต้องระวังนะครับ แล้วก็ทิ้งท้ายครับให้ดูสีชมพูตัวจริงว่าสีชมพูจะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ ซึ่งในประเทศไทยอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่ามีขายแค่เฉพาะสองสีนะครับ คือสีดำแล้วก็สีมิ้นท์กับราคาที่ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะ เพราะว่าทีนี้ผมได้รับทราบจากข้อมูลจาก Samsung ไทยมาเรียบร้อยว่ามีจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้วนะ ดังนั้นเนี่ยใครที่สนใจเจ้าตัว Smart Tag ตัวนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปจับจองอุปกรณ์เสริมตัวนี้ได้นะครับ ซึ่งคาดว่าในงาน Thailand Mobile Expo ที่กำลังดำเนินอยู่เนี้ยมันมีขายแน่นอนครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆเท่านี้นะครับ พบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวในนั้นตอนติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ รวมถึงใน facebook dot com slash บอกแต่สำหรับคนที่อยากรู้ว่า เอ้ย ผมอะได้มาราคาเท่าไหร่นะครับ ที่เป็นเงินออสเตรเลียนะครับเขาบอกว่ากรี๊ดอยู่เหมือนกันนะครับ ราคาเนี่ยก็คือซื้อ Smart Tag ได้หนึ่งอันครับ อยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย บาทครับ พุ่งไปเลยนะครับ ประมาณเกือบโหหลายเปอร์เซ็นต์อยู่เหมือนกันนะ ก็เนี่ยครับ ก็คือทำให้คุณดูนะครับว่ามันมีมากกว่าสีที่ประเทศไทยขายอยู่นั่นเองครับ และแถมเป็น Made in Korea ด้วยครับ